EP นี้ว่าด้วยเรื่อง blockchain เทคโนโลยีที่มากกว่าแค่ Bitcoin เอา Bitcoin เนี่ยจำนวน 10,000 Bitcoin ไปซื้อพิซซ่า 2 ถาดครับ ทุกวันนี้ได้เท่าไหร่รู้ไหม 18,400 ล้านบาทครับ blockchain เนี่ยคือ generation ที่ 2 ของอินเทอร์เน็ตครับ แต่เขาเชื่อกันว่า blockchain เนี่ยจะช่วยกระจายความมั่งคั่งให้กับทุกๆคนครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับ EP นี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญมาก ๆ ห้ามพลาด เพราะว่าถ้าคุณพลาดคุณจะพลาดเทคโนโลยีสำคัญ EP นี้ว่าด้วยเรื่อง blockchain เทคโนโลยีที่มากกว่าแค่ Bitcoin แต่ก่อนจะไปที่เนื้อหามีข่าวดีมาฝากครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเรียนรู้ด้านการเงินการลงทุนมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามี Membership Program ครับ สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราได้ โดยการกดจอยข้างล่างเลยครับ หลายคนถึงขั้นพูดเลยว่าในช่วง 2-3 ทศวรรษจากนี้ไป สิ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลก มันยิ่งกว่า AI ยิ่งกว่าหุ่นยนต์ นั่นคือ blockchain นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จัก blockchain กันให้มากขึ้นดีกว่านะครับ EP ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึง Bitcoin แล้วก็แตะ blockchain เล็กน้อยนะครับ แต่ว่า EP นี้เราจะมาเจาะลึกกันมากขึ้นนะครับ blockchain เนี่ยคือ generation ที่ 2 ของอินเทอร์เน็ตครับ ตอนที่อินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นเนี่ยทำให้หลายคนมั่งคั่งร่ำรวย แต่ก็ก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำเช่นเดียวกัน แต่เขาเชื่อกันว่า blockchain เนี่ยจะช่วยกระจายความมั่งคั่งให้กับทุกๆคนครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเทคโนโลยีแห่งข้อมูล แต่ว่า blockchain เนี่ยเป็นเทคโนโลยีแห่งคุณค่า และก็ความไว้เนื้อเชื่อใจ มาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะครับ blockchain จริงๆแล้วเนี่ยเรียบง่ายมากเลยครับ blockchain จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการจัดเก็บข้อมูล โดยคนจำนวนมากกระจายกระจายกัน โดยไม่มีการผ่านตัวกลางครับ blockchain เนี่ยกำจัดตัวกลางทิ้งไปเลยครับ กระจายให้พวกเราทุกคนเนี่ยช่วยกันเก็บข้อมูล ช่วยกันเป็นพยานแบบนี้เรียกว่า decentralized หรือว่ากระจายนั่นเองนะฮะอารมณ์แบบเมื่อก่อนรวยกระจุกจนกระจายอะไรเงี้ยเนาะตอนนี้มันคือกำลังกระจายให้ทุกคนช่วยกันจัดเก็บนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเก็บข้อมูลเนี่ยมันเก็บไปที่คนกลางคนเดียวใช่ไหมครับมันก็เลยก่อให้เกิดปัญหาครับความล่าช้า ความไม่โปร่งใส แพงนะครับแล้วก็มีโอกาสโดนแฮ็กแล้วมีโอกาสผิดพลาดได้ ทีนี้เนี่ย blockchain ต้องการจะแก้ปัญหาตรงนี้ครับคือเอาคนกลางออกไปเลย ปัญหาพวกนี้ก็เลยหายไปด้วยก็คือทุกอย่างถูกลงปลอดภัย โปร่งใส แล้วก็รวดเร็ว ทีนี้ทำไมเขาถึงเรียกว่า blockchain เป็นเพราะว่าเวลาเก็บข้อมูลเนี่ยมันเก็บเป็นบล็อกครับ นึกภาพสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ มันจะมี 3 อย่างในนั้นเสมอ 1 คือข้อมูล 2 คือ hash คิดง่ายๆแบบนี้ครับ มันคือลายเซ็นหรือว่าลายนิ้วมือครับ 3 ก็คือ hash ของบล็อกก่อนหน้า จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยทุกๆบล็อกเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ข้อมูลก่อนมีอะไรบ้าง เช่น อาจจะเป็นผู้ส่งผู้รับวันเวลา แล้วก็สมมติจำนวนเงินก็ได้อ่ะเนี่ยคือข้อมูล แล้วก็มี hash ใช่ไหมก็คือลายนิ้วมือใช่ไหมครับ3ก็คือ hash ก็คือลายนิ้วมือของบล็อกก่อนหน้า และพอมันมีหลาย ๆ บล็อกต่อๆกัน ยาวๆ ก็เลยเรียกว่า blockchain เหตุผลที่มันโปร่งใสและก็ปลอดภัยมากๆก็เพราะว่าถ้าจะมีการแก้ไขบล็อกปัจจุบันจะเป็นแบบนี้ครับคือพอมันจะมีคนมาแก้ไขตรงนี้ปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือทุกคนในระบบเนี่ยรู้หมดเลยว่ามีการแก้ไขมันเป็นเพราะว่าถ้าคุณจะแก้ไข hash หรือว่าลายนิ้วมือของบล็อกนี้ทุก hash มันต่อกันจำได้ไหมแปลว่าอะไรแปลว่าคุณก็ต้องไปคอยไล่แก้บล็อกอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นมันมีโอ้เป็นล้านๆบล็อกเลยเพราะฉะนั้นคือการจะแฮกนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ blockchain เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นในปี 1991 นะครับแต่ว่าเพิ่งมาโด่งดังก็ตอนที่ซาโตชิ นากาโมโตะเนี่ยนำมาใช้สร้าง bitcoin ครับนั่นเป็นเหตุผลว่าเวลาทำไมพูดถึง blockchain คนมักจะพูดถึง bitcoin ต่อกันเสมอเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย blockchain เนี่ยสามารถทำได้มากกว่าแค่ bitcoin หลายวงการมากยกตัวอย่างเช่นข้อ 1 การแพทย์ครับเราทุกคนเนี่ยต้องไปหาหมออยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วทุกคนก็จะมีโรงพยาบาลที่ไปประจำใช่ไหมครับใกล้บ้านหรือคุณหมอเก่งก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะมีข้อมูลของเราเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นใช่ไหมครับบ่อยครั้งก็มีการที่เราย้ายโรงพยาบาลทีนี้สิ่งที่ยุ่งยากคือเวลาเราย้ายทีหนึ่งเราก็ต้องไปขอข้อมูลจากโรงพยาบาลเก่าใช่ไหมครับซึ่งบางทีก็ขอได้บ้างไม่ได้บ้างช้าบ้างเร็วบ้างตกหล่นบ้างแต่ถ้ามี blockchain เนี่ยทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเพราะว่าจำได้ไหมครับ blockchain เนี่ยเข้ามาขจัดคนกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเป็นคนเก็บข้อมูลเองครับคุณสามารถเอาข้อมูลสุขภาพคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะแบบคอเลสเตอรอลสูงไขมันความดันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถเอาไว้บน blockchain ได้ครับทีนี้ถ้าคุณป่วยหนักขึ้นมาคุณต้องไปหาโรงพยาบาลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 คุณก็เพียงแค่อนุญาตให้โรงพยาบาล 1 2 3 เนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลคุณได้ครับเห็นไหมครับว่ารวดเร็วโปร่งใสปลอดภัยข้อ 2 ลิขสิทธิ์ทางปัญญาครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนงานศิลปะหรือเพลงเองก็ตามเอาเพลงและการยกตัวอย่างในยุคก่อนนะถ้าใครคิดเพลงดังได้นะโอ้โหรวยเลยเพราะแบบขายกันกระจายเลยใช่ไหมครับแต่ยุคนี้คุณคิดเพลงดังได้ศิลปินเนี่ยได้เงินน้อยมากเลยเพราะว่าเงินส่วนมากไปอยู่ที่ตัวกลางใช่ไหมแต่ถ้ามี blockchain ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปครับเพราะว่าคนกลางจะหายไปแล้วใช่ไหมศิลปินสามารถสร้างสรรค์ผลงานเพลงได้เหมือนเดิมครับทีนี้แฟนๆก็สามารถที่จะซื้อเพลงตรงจากศิลปินได้เลยครับศิลปินก็สามารถที่จะขายเพลงเนี่ยตรงให้กับแฟนๆได้เลยเช่นเดียวกันซึ่งเมื่อตัวกลางหายไปทุกอย่างจะถูกลงแต่ศิลปินเนี่ยจะได้เต็มเนื้อเต็มหนังและที่สำคัญลิขสิทธิ์นั้นยังเป็นของศิลปินอยู่เหมือนเดิมครับและด้วยเทคโนโลยี blockchain เนี่ยมันสามารถทำให้เรายืนยันได้ครับว่าไอ้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นของจริงใช่ไหมเพราะว่ามันมีการจดบันทึกไว้กระจายกันหลายคนจริงไหมครับตรวจสอบได้ครับข้อ 3 การเมืองครับ blockchain สามารถช่วยการเมืองได้อย่างเยอะมากเลยนะครับก็คือการเลือกตั้งครับในบางประเทศผมได้ยินมาว่ามันก็มีการโกงการเลือกตั้งได้นะครับเช่นแบบว่าปิดหีบไปแล้วก็มีหีบใหม่เพิ่มเข้ามาหรืออยู่ดีๆใบคะแนนก็มีเพิ่มขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือประเทศอื่นนะครับผมได้ยินมาอีกทีนึงนอกจากประเทศนั้นมีการโกงแล้วเนี่ยยังมีความล่าช้าอีกกว่าจะนับคะแนนเสร็จโหนับกันเป็นวันๆข้ามคืนเลยบางทีนับกัน 2-3 วันยังนับไม่จบเลยใช่ไหมครับยังไม่รวมว่าเงินที่ใช้เนี่ยมหาศาลต้องจ้างคนต้องโอ้โหอะไรขนส่งมันเยอะแยะมากมายต้องมีคนไปนั่งเฝ้าบูธต่างๆใช่ไหมครับมันเยอะมากเลยครับแต่ถ้ามี blockchain ทั้งหมดเนี่ยมันจะหายไป มันจะเร็วขึ้น มันจะโปร่งใสขึ้น และมันจะปลอดภัยขึ้นครับ ข้อ 4 แพลตฟอร์มตัวกลางทั้งหลายครับ ทุกวันนี้เราใช้แพลตฟอร์มเยอะมากนะครับ เช่น ถ้าเราจะซื้อของแล้วก็ไปที่แพลตฟอร์มนี้ไปเว็บไซต์นั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเรียกรถหรือว่ารถแท็กซี่เราก็ต้องผ่านแพลตฟอร์มใช่ไหมกดปุ๊บเข้ามารับถึงบ้านเลยใช่ไหมครับ หรือถ้าเรามีบ้านแล้วมีห้องว่างอยากจะปล่อยห้องให้เช่าเราก็ต้องผ่านแพลตฟอร์มใช่ไหมครับ ซึ่งเขามักจะเรียกแพลตฟอร์มเหล่านี้ว่า sharing economy คือแบ่งปันนะ แต่จริงๆคือมันไม่ค่อยแชร์เท่าไหร่หรอกครับ รวยอยู่คนเดียวนั่นแหละก็คือเจ้าของแพลตฟอร์มใช่ไหม แต่ถ้ามี blockchain แพลตฟอร์มเหล่านี้จะหายไปเลยครับ ตัวกลางจะหายไป ยกตัวอย่างเช่น ค้าขายใช่ไหมซื้อของอีคอมเมิร์ซใช่ไหมครับ จากเดิมต้องผ่านแพลตฟอร์มใช่ไหมจากนี้คือเราสามารถซื้อของกันโดยตรงได้ เช่น ผมทำหมอนใบนี้ใช่ไหมทำหมอนสวยสมมตินะทำหมอนสวยใช่ไหมครับคุณอยู่คนละประเทศกับผม คุณก็ซื้อได้นะครับ คุณแค่สามารถโอนเงินตรงมาให้ผมได้นะครับ และก็ยังยืนยันได้ด้วยว่าของที่ผมส่งไปเนี่ยเป็นของจริงครับ เห็นไหมครับว่า blockchain จะ disrupt หลากหลายวงการมากเลยนะครับ มีอยู่วงการหนึ่งครับที่ disrupt ยากมากเลยคือวงการการเงินครับ ผ่านมา 30 40 50 ปี ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ในแวดวงการเงินเนี่ยถ้าเราสามารถเอา blockchain เข้ามาใช้ได้นะครับ ทุกอย่างมันจะรวดเร็วขึ้น ประหยัดขึ้น โปร่งใสขึ้น และปลอดภัยขึ้นด้วยครับ ขอยกตัวอย่างแค่ 2-3 อันเกี่ยวกับการเงินก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่ 1 คือการโอนเงินครับ ทุกวันนี้ถ้าเราจะโอนเงินข้ามประเทศนะครับ ค่าธรรมเนียมสูงมากครับ ที่สำคัญไม่ใช่โอนวันนี้แล้วได้เลยนะครับ ต้องรอกัน 2-3 วัน ในโลกใบนี้มีผู้คนมากมายนะครับที่เขาทิ้งบ้านเกิดตัวเองไปทำงานต่างประเทศเพื่อเงินที่ดีกว่า แล้วก็ส่งกลับมาบ้าน แต่สิ่งที่เขาเจอคือเขาต้องมาผ่านตัวกลางครับ เขาต้องมาเสียค่าธรรมเนียม แล้วก็ต้องรอเวลาครับ และที่สำคัญค่าธรรมเนียมไม่มีตายตัวด้วยได้ว่าจ่ายเท่าเดิม ยิ่งโอนเงินมากค่าธรรมเนียมยิ่งสูง แต่ละประเทศก็ค่าธรรมเนียมไม่เท่ากันอีก จากสถิตินะครับในปี 2018 ปีเดียวนะครับมูลค่าการโอนเงินตลอดทั้งปีเนี่ยสูงถึงประมาณนะครับ700,000 ล้านเหรียญสหรัฐครับและก็โตขึ้นเรื่อยๆด้วยครับซึ่งเงินเหล่านี้ไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยสามารถที่จะไม่ต้องผ่านตัวกลางเลยถ้าใช้ blockchain การส่งข้อความก็เหมือนกันครับสมมติว่าคุณกับผมเนี่ยอยู่คนละประเทศเลยนะแต่ผมแค่กดสติ๊กเกอร์ตัวเดียวเนี่ยเชื่อไหมว่าไม่เกิน1วินาทีเนี่ยคุณได้ทันทีเลยมันเร็วมากเลยเห็นไหมครับเพราะทุกอย่างมันดิจิตอลหมดแล้วแต่วงการการเงินเนี่ยผ่านมา30 40 50 ปีทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารครับหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า unbanked นั่นเองนะครับแต่เชื่อไหมครับว่ายังมีคนอีกจำนวนมากไม่มีบัญชีธนาคารครับซึ่งมีจำนวนสูงถึงเท่าไหร่รู้ไหม 1,700 ล้านคนครับซึ่งนั่นคือประมาณ 30% ของประชากรโลกเลยนะทำไมเขาถึงไม่มีบัญชีธนาคาร 1 เพราะประเทศเขายากจนห่างไกลเทคโนโลยีหรือบางทีเขามีเงินน้อยเกินไปจนไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้เปิดแล้วไม่คุ้มครับแต่ถ้าเราใช้ blockchain และ cryptocurrency แค่มีมือถือเครื่องเดียวเขาก็สามารถทำธุรกรรมได้แล้วกับคนทั้งโลกและนี่เป็นเหตุผลบางส่วนครับที่ทำให้คนเนี่ยคิดค้น Bitcoin และ cryptocurrency ขึ้นมาเพื่อจะมาแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยแหละครับในช่วงปี 2009 เนี่ยคือหลังวิกฤตซับไพรม์พอดีเลย ต้องเข้าใจก่อนวิกฤตซับไพรม์เกิดขึ้นเพราะอะไรก็คือ เพราะว่ามีการปล่อยกู้ง่ายเกินไปใช่ไหมครับ ความหละหลวมของธนาคาร ธนาคารเนี่ยล้มกันระเนระนาดเลย แต่ว่ารัฐบาลอเมริกาเนี่ยก็เข้ามาช่วยด้วยการอุ้มนะครับด้วยการให้เงิน แล้วเงินมาจากไหน มาจากการพิมพ์ครับ พิมพ์ขึ้นมาเลย นั่นที่เรียกว่า quantitative easing ก็คือเสกขึ้นมาเลยจากดินเสกมาจากฟ้าเลย อยู่ๆก็เสกขึ้นมาเลยเนี่ยกี่ล้านล้านล้านแล้วก็เอาไปเลยแต่ละธนาคารให้ไป แล้วก็จากนั้นก็พิมพ์เรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยๆนะครับซึ่งทุกคนก็เลยคาดเดากันว่า Bitcoin เนี่ยออกมาเพื่อจะมาแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือ 1 ต้องการจะกำจัดตัวกลาง เพราะตัวกลางมีปัญหาจริงไหมธนาคารคือตัวกลางใช่ไหมแล้วก็ทำผิดพลาดก็ต่อให้เกิดเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจเนาะนี่คือตัวกลาง 2 supply จำกัด มีจำนวนจำกัดใช่ไหมครับ 21 ล้านเหรียญใช่ไหม แต่ธนบัตรเนี่ยไม่จำกัดคือพิมพ์มาเรื่อยๆ พิมพ์มาเรื่อยๆ พิมพ์มาตั้งแต่สมัยซับไพรม์แล้วนะครับ มาจนถึงปัจจุบันโควิด -19 เศรษฐกิจทั้งโลกไม่ดี ที่อเมริกาไม่ดี ก็พิมพ์เงินออกมา พิมพ์ออกมาแล้วก็แจกจ่ายประชาชนมหาศาลมากๆ ก็ทำให้เงินของเรานั้นด้อยค่าลงด้วยนะครับ ตอนที่ bitcoin ออกมาใหม่ๆเนี่ยก็คือมูลค่าน้อยมาก 3 เซน5 เซนก็คือไม่ถึงเหรียญถูกมากๆนะครับหรือว่า 1 เหรียญก็ยังถูกมากๆอยู่เลยนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งครับเอา bitcoin เนี่ยจำนวน 10,000 bitcoin ไปซื้อพิซซ่า 2 ถาดครับถ้าทุกวันนี้ผู้ชายคนนั้นนะยังถือ bitcoin อยู่ 10,000 เหรียญนะทุกวันนี้ได้เท่าไหร่รู้ไหม 18,400 ล้านบาทครับคือ ซื้อบริษัทพิซซ่าได้เลยอะ ซึ่งเรื่องนี้โด่งดังมากถึงขั้นที่เขาเนี่ยตั้งให้เป็นวันพิเศษเลยคือวัน Bitcoin Pizza Day ซึ่งก็ตรงกับวันที่ 22 พฤษภาคมนั่นเองครับกลับมาที่ Bitcoin นะตอนที่เริ่มต้นเนี่ยคนก็ยังไม่นิยมใช้เท่าไหร่นะครับก็ค่อยๆเริ่มมีคนสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนประมาณสักปี 2016 17 18 นี่คือช่วงพีคแรกเลยของ Bitcoin โอเคไหมนะครับแล้วมันก็มีการเรียกว่าฟองสบู่แตกไปรอบหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยก็มีความสนใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันมีที่เรียกว่านักลงทุนสถาบันต่างๆนี่เข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์เข้ามาซื้อตอนนี้ Visa Mastercard PayPal เข้ามาลงทุนกันหมดเลยตอนนี้เลยกลายเป็นว่ามันกลายเป็น mainstream ไปละคือยังไง Bitcoin ไม่มีทางกลับไปเหลือศูนย์แน่ๆนะครับทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงครับให้ดูสถิติเล่นๆนะครับว่าในปี 2013 Wallet เอางี้ก่อน Wallet คืออะไรคือถ้าวันนี้เราใช้เงินธรรมดาทั่วไปใช่ไหมครับเราก็ต้องมีกระเป๋าสตางค์ใช่ไหมก็คือ wallet นั่นเองใช่ไหมครับเช่นเดียวกันถ้าวันนี้คุณจะมี Bitcoin หรือว่า cryptocurrency คุณก็ต้องมีกระเป๋าใส่เหมือนกันอันนี้เลยเรียกว่า wallet ในปี 2013 เนี่ย wallet นั้นมีเพียงแค่เท่าไหร่รู้ไหม 100,000 wallet เท่านั้นผ่านมาเพียงแค่ 8 ปีปัจจุบันนี้มีคนใช้ wallet นะสูงถึงประมาณ 70 ล้าน wallet ครับและนั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมราคา Bitcoin ถึงสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่า supply มีจำกัดใช่ไหมครับ แต่ว่าจำนวนคนใช้มันมีมากขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่ง cryptocurrency เนี่ยไม่ได้มีแค่ Bitcoin นะครับ แต่ที่ Bitcoin ดังสุดเพราะว่าอันดับแรกเลยคือมันมาก่อนเพื่อน และมันมี Market Cap หรือว่ามูลค่าใหญ่สุดนะครับ เหรียญที่เหลือเนี่ยเขาจะเรียกว่า alternate coin หรือว่า altcoin นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum Tether Polkadot Cardano และอื่นๆอีกมากมาย คือมีเป็นพันๆเหรียญเลย ซึ่งไปต้องศึกษาเพิ่มเอานะครับ แต่ละเหรียญเนี่ยประโยชน์ก็ต่างกัน แต่มันมีอีกเหรียญหนึ่งเรียกว่า stable coin ครับ stable แปลว่าคงที่ใช่ไหม stable coin เนี่ยออกแบบมาเพื่ออะไร คือความเสถียรครับ เพราะว่ามันจะผูกกับ US ดอลลาร์ครับ 1 US ดอลลาร์มูลค่าเท่าไหร่ ไอ้ stable coin เนี่ยก็จะมูลค่าเท่านั้นตลอดเวลา 1 ต่อ 1 เสมอเลยนะครับ ซึ่งไอ้ตัว stable coin เองเนี่ยในโลกปัจจุบันก็มีหลายเหรียญครับ เช่นUSDT USDC GUSD และอื่นๆอีกมากมายเลย แต่หลักการเดียวกันคือ 1 ต่อ 1 ทีนี้เนี่ยไอเหรียญเหล่านี้จะมีบทบาทมากขึ้นในอนาคต เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันมีผลเท่ากับ US ดอลลาร์เพราะมันเท่ากันใช่ไหมครับ ถ้าอนาคตเราใช้พวกนี้มากขึ้น เราใช้ซื้อของกันแทน เรานึกดูว่าจากเดิมที่เราต้องใช้เงินตราใช่ไหมครับ ต้องใช้ธนบัตร จากนี้ไปเราไม่ต้องเราคือโอนเงินใช้ QR code สแกนให้กัน ก็จะประหยัดขึ้นเยอะเลยนะครับ เราใช้เงินมหาศาลมากกับการผลิตเงิน ลองนึกดูนะครับ พอใช้ไปนานๆ เหรียญก็เก่า ธนบัตรก็เก่าใช่ไหมครับต้องเอาไปรีไซเคิลใหม่ แล้วก็ผลิตออกมาใหม่ใช่ไหมครับ แล้วไม่ได้เป็นแค่เมืองไทยด้วย เป็นงี้ทั้งโลกเลย ลองคิดดูสิครับว่าต้องใช้เงินขนาดไหน แต่ถ้าเรามี stable coin พวกนี้จะหายไปหมดเลย ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเราไม่ต้องพิมพ์ธนบัตรอีกเลย ทุกคนไม่ต้องพกเหรียญอีกเลย ทุกคนต่างคนต่างมี stable coin แค่มีมือถือเครื่องเดียว ก็สามารถซื้ออะไรก็ได้เลยตั้งแต่ขนมยันซื้อรถซื้อบ้านก็ใช้ stable coin ได้ มันก็จะช่วยลดทรัพยากรที่ไม่จำเป็นหรือที่สิ้นเปลืองไปอย่างมาก ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะครับ อีกเหตุผลที่คนซื้อ stable coin ก็เพราะว่าบางคนอาจจะไม่อยากจะลงทุนใน Bitcoin ก็ได้ เพราะว่ากังวลเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของการขึ้นลงของราคา หรืออาจจะไม่ต้องใช้ stable coin ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้แบงก์ชาติแทบทั้งโลกเลยนะครับ รวมถึงแบงก์ชาติไทยด้วยนะครับ เขากำลังคิดถึงเรื่องนี้กันอยู่ครับ ก็คือ CBDC ย่อมาจาก Central Bank Digital Currency ครับ ถ้าเรามีเหรียญพวกนี้เมื่อไหร่ก็ไม่ต้องใช้ธนบัตรอีกเลยจริงไหมครับ และอีกอย่างนะครับที่ผมอยากจะฝากทุกคนก็คือว่าเราทุกคนต้องเรียนรู้แบบยกกำลังด้วยนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเติบโตยกกำลังนะครับ ถ้าเนี้ยเราเติบโตไม่ยกกำลังตามเนี่ยเราจะตามเขาไม่ทัน บางคนเนี่ยแค่อยู่เฉยๆแต่เทคโนโลยีมันโตยกกำลังไปเรื่อยคุณก็ล้าหลังอย่างมหาศาลแล้วครับ เรียกว่าถูกทอดทิ้งแบบยกกำลังเลย เพราะฉะนั้นอย่าคิดแบบนี้นะครับว่าโอ้เรา low tech เราไม่เก่งเทคโนโลยีเลยไม่ได้เราต้องเรียนรู้นะตอนนี้เหมือนกันเลยมี blockchain เข้ามา คุณไม่รู้จักผมบอกเลยว่าคุณจะเสียเปรียบเช่นเดียวกันครับ หวังว่า EP นี้คงจะถูกใจหลายคนนะครับ เพราะว่าขอกันเข้ามามากเหลือเกินนะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราหน่อยนะครับ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีแบบนี้ทุกสัปดาห์ และเป็นการบอก YouTube ไปด้วยนะว่าคุณเนี่ยชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ และถ้าคุณอยากจะทราบเรื่องของ blockchain Bitcoin แล้วก็ cryptocurrency มากกว่านี้สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ และไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากับ Money Matters ครับโชคดีครับ สวัสดีครับ